Number 81 82 83 นะคะ ได้ยินไหมเอ่ย
เพื่อน ความรู้สึกกูอะ กลับไปแบบเดิมไม่ได้แล้วนะเว้ย รู้สึกเหมือนที่กูรู้สึกบ้างปะวะ มึงลอง เปิดใจให้กูบ้าง ได้ไหมวะ
ไปพร้อมเชิญเลยนะ พี่อ้อยเอ้ย
ต้องเลือกแล้วอะเห็นไหม แต่ถ้าไม่พูดมันไม่ไหวว่ะ อารมณ์ประมาณเนี้ย มันเหมือนคนเราเวลาชอบใครสักคนแล้วก็
น้องๆที่อยู่ด้านนอกนะคะใครยังไม่ได้ทำการ casting เรื่องของแถลงข่าวนะคะเปิดตัวซีรีส์กันนิดหนึ่งนะคะก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่อยู่ด้านนอกของเรานะคะเดี๋ยวเราจะทำการแถลงข่าวนะคะเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่นะคะวันนี้มี2เรื่องด้วยกันนะคะในระหว่างรอนะคะท่านแรกนะคะ คุณวรรณาก่อทันยืนหน่อยกรรมการยืนหน่อย นะคะนี่เขียนบทมาหลายเรื่องด้วยกันนะคะเขียนบทนะคะอยู่เบื้องหลังมาหลายเรื่องด้วยกันคุณครูน้ำมนต์ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ ท่านต่อไปเดินทางมาจากเกาหลีนะคะเดินทางมาจากนะคะเรื่องแรกนะคะเป็น Loving Series นะคะเรื่องราวความรักของสายวายค่ะซึ่งตอนนี้กำลังอินเทรนด์เป็นที่นิยมยพัฒน์พรปวีวรกุลค่ะปรบมือต้อนรับตรงนี้หน่อยค่ะ นี่อยู่ในวงการเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีมากว่า10 ปี ก็จะมาปั้นศิลปินนะคะในเมืองไทยนะคะตอนนี้มีเกิร์ลกรุ๊ปในเมืองไทยเกิดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องมา Star Creator นะคะวันนี้มีแจกคูปองทดลองเรียนการแสดงฟรีด้วย
โรสลินจันทาก็อยู่ในวงการนี้มาก็ 40 ปีได้ละเป็นนางเอกค่ะปัจจุบันนี้ก็เป็นเล่นเป็นคุณแม่นะคะวันนี้น้องเอิร์ธ จะไม่รู้จักเนาะปัจจุบันนี้คุณแม่ก็ยังแสดงละครอยู่นะคะก็เพิ่งจบไปเรื่องบ้านหวานใจ ค่ะแล้วก็เป็นครูสอนการแสดงก็อยากจะฝากน้องๆนะคะคนที่อยากจะเป็นนักแสดง เราควรจะมีคุณสมบัติอย่างไร แม่ปุ้มก็ลองคิดกับพี่ปูว่าจะว่ายังไงดีที่เราอยู่มาได้ทุกวันนี้ก็คือว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบความยังไงคะคือเราต้องอ่านบท เราจะต้อง ทำความเข้าใจกับบท
เพราะว่านอกเหนือจากการที่เรามาแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์สองเรื่องแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้มันก็เหมือนการเปิดตัวสตูดิโอไปด้วยไกลๆเลยนะครับจริงๆสตูดิโอเนี่ยเป็นของเราเองด้วยการที่ว่าผมเติบโตมาจากตระกูลอาจารย์เนี่ยเราก็อยากจะสืบสานแล้วก็ทำงานตรงนี้ต่อไป วันนี้นะครับผมอยากจะขอแนะนำก่อนว่าสตูดิโอนี้ที่น้องๆทุกท่านนั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยมีอะไรบ้างเป็นในเรื่องของการพัฒนาศิลปินนะครับผมพัฒนานักแสดงโดยมีมิ้นนะครับผมสอนก็คือ มีประสบการณ์ตรงจากเกาหลีมา10 ปีใครในนี้ที่ถ้าเกิดสนใจอยากเป็นศิลปินนะครับเรียนเชิญนะครับทางฝั่งนู้นผมเนี่ยจะเป็นคนที่สนับสนุนซีรีส์สองเรื่องนี้ในการจัดฉากและอำนวยความสะดวกในการถ่ายทำทั้งหมดในสถานที่แห่งนี้ครับผมแล้วก็สุด
ทำได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันและได้ทำงานร่วมกันนะคะ
จะมีโปรเจกต์อะไรนอกจากสองเรื่องนี้อีกไหมคะน้องมิ้นค่ะ
ก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
ใช่ก็ตอนนี้นะคะก็คือทำเป็นวง mini heart อยู่ค่ะน้องๆ5สาวของเรา แล้วก็ยังมีน้องฟิน
เพราะฉะนั้นต้องติดตามนะคะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนใครจะได้เป็นศิลปินนะคะ พร้อมนะคะสื่อมวลชนได้เก็บภาพนะคะ
แต่ติดปะ
นะคะฝากเข้าไปรบกวนกดติดตามด้วยนะคะเพราะว่าจะมีแจ้งข่าวนะคะเปิดตัวซีรีส์แต่ละเรื่อง
ที่ถ่ายแล้ว เรียบร้อยเลย โอ้ย โยนไปแท้ๆเข้าตัวอยู่
ข้างนอกคือเสร็จแล้วเหรอครู โอเคอ่ะ ถามถึงมิ้นก่อนเกี่ยวกับโปรเจกต์วันนี้ ที่จัดงานวันนี้
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเป็นโปรเจกต์2โปรเจกต์ด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือ Loving You The Series นะคะ เรื่องที่2ก็คือมหัศจรรย์พันเล็กใช่ไหมคะ ก็คือเป็น ซีรีส์ที่ทางบริษัทหนูเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมานะคะคือแบบเรื่องแรกนะคะก็คือจะเกี่ยวกับเด็กๆเลยเพราะว่าแบบในส่วนตัวเนี่ยคือชอบเด็กมากๆอยู่แล้ว <laughs> คือพอเราสอนไปเนี่ยเราคลุกคลีใช่ไหมคะเราเลยคิดพล็อตเรื่องที่เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเราจะพาเด็กๆเนี่ยเหมือนแบบไปท่องโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโรงเรียนและแบบไปทัศนศึกษานอกสถานที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมและอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
ใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นวายเลยก็คือจะเป็นเหมือนน่ารักกุ๊กกิ๊กเป็น
อืม
romantic comedy ค่ะค่ะ
อืมอันนี้ก็เราเปิดมานะวันนี้ก็เป็นเห็นว่าได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีคนแบบมาเยอะมาก
ใช่ค่ะก็คือแบบตอนแรกยังแบบว่าเออน้องๆเพราะช่วงนี้คือสถานการณ์ด้วยเนาะก็คือน้องๆจะแบบตอบรับเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เกินคาดเลยค่ะ
อืม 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 อ่ะเอาไปถามถึงพี่เตอร์ค่ะวันก็
ผู้จัดและที่ปรึกษา
ผู้จัด
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ออกตัวกับสื่อก่อนนะครับจะบอกว่าดีใจมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้สัมภาษณ์
อ่ะ อ่า
พร้อมคุณแม่
อ่า
จริงๆไม่เคยมีโอกาสที่ทำงานในวงการบันเทิงด้วยกันทั้งคู่ไม่เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ร่วมกันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของวันนี้แล้วกันครับคือในส่วนของมิ้นท์เนี่ยเขาจะเปิดตัวในซีรีส์2เรื่องของผมเนี่ยก็คือเปิดตัวของส่วนของสตูดิโอ
อ่า อ่า อ่า
โดยการที่ว่าสตูดิโอตรงนี้เนี่ยเราจะมา support ในส่วนของการทำซีรีส์2เรื่องนี้แล้วก็ในฐานะที่ผมเนี่ยคลุกคลีกับวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วก็ทำละครมาหลายปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาในการทำละครแนวไม่ว่าจะเป็นแนวซีรีส์วายหรือว่าจะเป็นละครแนวเด็กเนี่ยเราก็อยากทำออกมาให้มันมีกลิ่นอายความเป็นของบ้านเราเนาะของตระกูลเราของกันตนาของกันจารึกอย่างเงี้ยครับผมมั่นใจครับว่าซีรีส์2เรื่องนี้ทำออกมาเนี่ยทุกคนเนี่ยดูแล้วจะต้องรู้สึกดีกับ
อ่า
character กับตัวละครแล้วก็เรื่องราวความรักของตัวละครแน่นอนครับ
นอกจาก support สตูดิโอแล้วพี่เต๋อยังช่วยน้องมิ้นในด้านอะไรอีกในสองซีรีส์นี้
ก็ให้คำปรึกษานะฮะหลักๆคือให้คำปรึกษาในเรื่องของการผลิต
อ่า
production
ค่ะ
ในการจัดวางในการควบคุมทุกอย่างคือ mood and tone ธีมทุกอย่างในการที่เราทำละครเนี่ยการที่จะทำให้ออกมาเรื่องหนึ่งได้เนี่ย detail มันค่อนข้างเยอะเราก็จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาในด้านนี้ทั้งหมดครับ
แต่อย่างของพี่อย่างของพี่เติร์กจะเป็นแนวบูบูอะไรแต่เนี้ยมันจะใสๆอะไรเงี้ยมันต้องยังไงบ้างคะพี่
ครับ ก็ถ้าเกิดมิ้นท์เขาอาจอยากจะลองทำวายแอคชั่นก็คุยกันได้นะฮะก็ให้คำแนะนำได้แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นละครบู๊แอคชั่นก็จริงเนี่ยแต่ละครบู๊แอคชั่นเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีฉากรักเนาะฉากกุ๊กกิ๊กในเรื่องเนี่ยผมว่าจุดสำคัญตรงเนี้ยในการที่นำเสนอความรักของตัวละครเนี่ยตรงนี้เราสามารถนำมาปรับใช้กับยุคใหม่
เออ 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 ค่ะ อืม
ซีรีส์วายได้ครับ
ค่ะส่วนตัวแม่มาเป็นที่ปรึกษาให้สองเลย
<laughs> แม่มาเป็นกำลัง
มาให้มา
จะไปเป็น
ใจ
กำลังใจ
กำลังใจ
มาเป็นกำลังใจแล้วก็คืออยากจะอวยพรให้ลูกประสบความสำเร็จละค่ะ
อืม ค่ะ อ่า
นะครับ
เราก็เป็นแม่เนาะเราก็เหมือนกับคอยประคับประคองให้ลูกไปจนถึงฝั่งอะไรเงี้ยเมื่อเขาเจริญรุ่งเรืองคนเป็นแม่ก็ดีใจนะคะ
อืม อืม อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างส่วนตัวแม่จะมีโอกาสให้มาเล่นในซีรีส์สักเรื่องหนึ่งไหมคะ
โอ้โห
ส่วนใหญ่ของเขามีแต่วัยรุ่นมั้งคุณแม่สว
มีบทแม่บทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมองไว้ไหมคะน้องมิ้น
ถ้ามีเนี่ยคือนึกถึงแม่เป็นคนแรกแน่นอนค่ะ
หมูมาให้กำลังใจขนาดนี้นี่
ธุรกิจ
ต้องแล้วธุรกิจครอ่บครัว
ใช
เออธุรกิจครอบครัว
ใช่เราธุรกิจครอบครัวครอบครัวบันเทิงครับ
อ่ะอย่างด้านน้องมิ้นอย่างเงี้ยคนก็มองว่าเหมือนสวนกระแสโควิดอะไรเงี้ยลุกขึ้นมาแบบทำสองเรื่องในช่วงสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะ คือแต่หนูว่าเหมือนช่วงนี้นะคะหลายๆอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายแล้วเนาะก็คิดว่าเพราะว่าโอ้โหแต่ว่ากว่าจะถึงขบวนการที่มันจะไปผลิตเนี่ยหนูคิดว่าน่าจะเลิกโควิดได้ <laughs> ใช่ก็คือตอนนี้เราเปิด
อ่า
casting ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาเด็กๆเนี่ยมารวมตัวกันหมายถึงว่าไม่ใช่รวมตัวกันอย่างนั้นนะคะ <laughs> หมายถึงว่ามาทำการเวิร์กช็อปเข้าคู่กันอะไรอีกเงี้ยค่ะก่อนจะถ่ายทำเนาะก็คิดว่าช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะกลับมาเป็นสถานการณ์แบบปกติได้แล้วหวังว่านะคะ
มาเรียนอืม อ่า แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้จริงๆมิ้นต้องไปเกาหลีแล้วไปนี่แต่ด้วยความที่เป็นโควิด เลยกลับมาทำโปรเจกต์นี้
ใช่ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะก่อนโควิดจริงๆแล้วมินต้องกลับแล้ว
อืม อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่าด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าคุณแม่เขาก็ห่วงด้วยหลายๆคนก็ห่วงว่าถ้ากลับไปแล้วอาจจะกลับมาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอาจจะต้องแบบนู่นหรือว่าถ้ากลับมาได้ก็ต้องเสียเวลากักตัวอีกแล้วเราก็แบบไม่อยากเสี่ยงที่จะเหมือนเราไม่รู้ร่างกายเราแข็งแรงแค่ไหนด้วยเนาะเราก็แบบอยากปลอดภัยไว้ก่อนคือถ้าเราออกไปแล้วเรากลับมาแล้วเรานำเชื้อมาให้ทุกคนเราก็ไม่สบายใจก็เลย
อืม อ่า อืม
safe ดีกว่าค่ะก็เลยคิดว่าอยู่เมืองไทยก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมากันค่ะ
อืม คนมองว่าเหมือนเสียรายได้ไปเยอะมาจริงๆถ้าเราอยู่ที่นู่นรายได้มันต้องเยอะมากอะไรเงี้ยกับการกับช่วงนี้อะไรเงี้ยอืม
หนูว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ
อ่า อืม
<laughs> ตอนนี้คือไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรยังไงทุกคนตอนนี้คือรายได้มันน่าจะไม่ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็เชื่อได้ว่าแบบ
อืม อ่า
ผู้บริหารหลายๆคนหลายๆกิจการน่าจะแบบทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะแบบประคองกันไปได้เนาะค่ะ
อืม อืม อืมอ่าให้แบบว่าซีรีส์สองอันเนี้ยจะได้เห็นเมื่อไหร่จะได้ยังไงที่ไหนบ้าง on air ที่ไหนอะไรไงอ่ะให้บอกพี่เติร์กอ่ะ
พี่เติร์กค่ะ
ช่องทางอ่ะ
นี่โยนกันอย่างนี้เลย ก็ซีรีส์2เรื่องนี้นะครับ คือจริงๆ plan ที่เราวางเอาไว้เนี่ย ก็คือเราอยากจะเปิดกล้องในช่วงประมาณกลางกันยายน หรือว่าประมาณปลายกันยายนที่วางเอาไว้ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราจะออกอากาศเนี่ย ก็คือเป็น live streaming เป็นน่าจะออกอากาศทาง LINE TV ครับ
อ่า
ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยผลิตละครมาแล้วเนาะ ก็คือเรื่อง With Love the Series ก็คือทำลง LINE TV เช่นกัน ก็คือเน้นในเรื่องของละครออนไลน์ครับ
อ่า
ครับ
ที่จะได้เห็นช่วงประมาณต้นปีหน้าหรือว่ายังไง
ต้นปีหน้าน่าจะประมาณนี้แหละค่ะไม่เกินกลางปีหน้าเนาะน่าจะมีออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
อืม อืม โอเคอ่ะให้แม่ฝาก
ฝากกิจการของลูกงานการของลูกนิดนึง
ฝากแบบว่าฝากกิจการของลูกๆอะไรเงี้ยเป็นต้นสตรีม
ฝากละครตัวเองด้วย ไหนๆมาแล้วฝากละครตัวเองด้วยเลย
งานการ
ก็
ขอฝาก แฟนคลับนะคะ ก็ช่วยติดตามผลงานของลูกชายตุ้มด้วยนะคะ ก็ช่วยๆกันให้เขา มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ฝากคุณแม่ด้วย คุณแม่ยังเหลือทะเลเดือดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อืม
ช่อง 7 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครั บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถามถึงความสูญเสียบุคคลในวงการบันเทิง
อ่าค่ะ
เคยเป็นคนที่เคยร่วมงานด้วยกันด้วยกับอ้อยกินกาญจนา
ค่ะ ก็รู้สึก ตกใจแล้วก็ช็อกนะคะ เพราะว่ามันกระทันหันมาก
ค่ะ
กับพี่อ้อยเนี่ย รู้จักกันมาตั้งแต่สาวๆเนาะตั้งแต่เป็นนางเอกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เคยร่วมงานกับพี่อ้อยก็หลายเรื่องนะคะ
อืมค่ะ
พี่อ้อยเป็นคน น่ารักค่ะ เป็นคนสวย สวยหวานมากเลย ก็จะสนิทกันค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้เราเคยรับรู้ไหมคะถึงอาการป่วยของพี่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเขาป่วยเป็นโรคหัวใจ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อืม
ไม่ทราบเลย ก็ยังก่อนที่พี่อ้อยจะเสีย
ค่ะ
ตุ้มก็ยังนึกถึงพี่อ้อยอยู่เลยนะว่าพี่อ้อยเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ
ก็คือคิดว่าพี่อ้อยเขาค่าตัวแพงเนาะบางทีเราก็คิดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วก็พอไม่กี่วันก็ได้ข่าว
<laughs> เล่นเล่นอ่า อืม อืม
ก็น้องเติร์กบอกอะค่ะว่าพี่อ้อยเสีย
อ่า
ก็
อืม
ค่อนข้างตกใจเนาะแล้วก็สูญเสีย คนในวงการซึ่งพี่อ้อยเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือในการแสดงมากเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะอย่างตัวพี่เติร์กนะอย่างน้องเพลงก็เคยเอามาเล่นเอามาเล่นด้วย
ครับ ครับ คือเดี๋ยวจริงๆอยากจะเสริมต่อจากที่คุณแม่พูดเมื่อกี้นะครับคือผมเนี่ยค่อนข้างตกใจมากครั้งแรกเลยที่เห็นข่าวคือระหว่างที่คุณแม่ส่งข้อความมาหาผมพอดีผมก็เลยบอกแม่เติ๊กกำลังนั่งช็อกอยู่นะเพราะว่าแม่อ้อยกาญจนาเนี่ยเสียชีวิตคุณแม่ก็แม่ยังถามเติ๊กอยู่เลยว่าเฮ้ยเติ๊กจริงเหรอลูกจริงเหรอบอกแม่ใช่ข่าวน่าจะจริงแล้วนะเพราะว่าออกมาหลายสื่ออะไรเงี้ยก็เลยบอกแม่ลองเช็คข่าวดูแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือส่วนตัวเติ๊กเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทกับแม่อ้อยกาญจนามากแต่ว่าเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องเพลงกวิตาเนาะ
อืม อืม
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็อยากจะแสดงความเสียใจผ่านหนังสือด้วยว่าคือเพลงเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เอาจริงเอาจังกับการทำงานมากคือรู้สึกเสียดายที่ว่าเราต้องเสียบุคลากรในวงการบันเทิงที่ดีคนหนึ่งเป็นต้นแบบของนางเอกอีกหลายคนในยุคนี้เช่นกันครับ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญเนาะ
อืม
ลูกสาวพี่อ้อยน้องเพลงก็มาเป็นนางเอกให้กับ
ใช่ครับ
อ่า
ละครของเราเนาะ
ครับ
เรื่องอะไรนะสิงห์รถบรรทุกหรือเปล่าเรื่องอะไร
เป็นประทุค่ะ
สิ่งรถบรรทุกใช่ฮะ
ค่ะ
อืมก็คือความผูกพันกัน
ใช่ใช่ใช่
ทั้ง
เรา
ครับ
ตัวแม่และตัวลูก
เห็นอ่ะ เห็นคือ รู้จักพี่อ้อยตั้งแต่พี่อ้อยยังไม่มีน้องเพลงค่ะ
อืม
ก็รู้จักกันตั้งนานตอนนั้นคุณพ่อเราอ่ะเอาพี่อ้อยอ่ะไปเล่นละคร
ครับ
เรื่องสารวัตรใหญ่อะไรเหมือนกันประมาณนั้น
อ่า
อืม
น่ะค่ะ
อืม
ในฐานะเพื่อนนักแสดงด้วยกัน
ค่ะ
มาในรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
นอกจากนิสัยใจคอที่ประทับใจแล้วมีอะไร
ค่ะ
มีอะไร
ประทับใจในตัวของพี่อ้อยกาญจนา
พี่อ้อยเป็นคน รับผิดชอบในการทำงานมากเลยค่ะเรื่องบทเรื่องเวลาเรื่องอะไรเนี่ย
อ่า อืม
ค่ะเป็นนักแสดงที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีของ นักแสดงให้กับน้องๆได้อะค่ะค่ะ
อืม โอเค
ถ้าเกิดว่าฝากถึงได้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พูดเหมือนได้บอกลาอะไรกันอย่างนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่อ้อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ได้พูด
ก็ ไม่ได้เจอพี่อ้อยนานมากเลยอะก็
อืมค่ะ
ใช่บอกก็คิดถึงรู้สึกระลึกถึงอะนะคะก็เสียดายแล้วก็ตกใจแล้วก็เสียใจขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อ้อยด้วยค่ะ
อืม อืมโอเคค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตก่อนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลายคนเลยแบบนักแสดงด้วยกันไม่มีใครรู้เลยว่าแบบว่าเขาไม่เคยบอกใครเลย
เขาเป็นมะเร็งมา
มะเร็งเพิ่งจะมาเจอ
มะเร็งมาไปเจอแล้วก็แบบไม่นานก็แบบ
มะเร็งเนี่ยทำให้
มันไปเร็ว
ไปเร็ว